ถึงแล้วนะครับ วัดถ้ำเสือ เขาจะมีรถรางให้นะครับ คนละ 20 สามารถขึ้นได้ แต่เราต้องการความ challenge เราจะไปขึ้นบันไดครับ นี่ครับบันไดไม่สูงเท่าไหร่ครับ โอ้ย ยังไม่ทันขึ้นทางเริ่มเหนื่อยแล้ว เอาละครับ ก้าวเริ่มช้าลงแล้วครับ อ่ะ มาถึงครึ่งทางก็ดูวิวซะหน่อยนึง สวยอยู่ ขึ้นไปต้องสวยกว่านี้ เอาวะ อีกสักตั้งนึง คุณพี่ขอทางหน่อย อื้อหือ กล้ามน่องก็จะเป็นมัดๆ ขึ้นขึ้นลงลงกวาดบันไดทุกวัน ไป อีกนิดเดียววะ สู้เขา โอ้โห กูคิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ย รู้งี้ก็นั่งรถรางดีแท้ เหี้ย 20 บาท วิวน่าจะดีกว่านะ แถมไม่หอบด้วย รถราง รอบหน้าค่อยว่ากัน
หอบยัด
เอาวะ ไปต่อ เอา คุณพี่นำไปซะละ ไป จ้ำขึ้นไปอีกนิดเดียว และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงนะครับ โอ้โห มีของขายนะครับ มีร้านน้ำ แล้วก็มีบันไดขึ้นไปลานวัดต่อนะครับ มาถึงสักทีลานวัด โอเค โอ้โห แวบแรก พระเจ้าองค์ใหญ่สวยสง่า สมกับราคาเหนื่อยที่ขึ้นมาถึง แต่ที่จริงไม่เหนื่อยก็ได้แค่จ่าย 20 บาท โอเค เดินชมวิวรอบวัดกัน โอ้โห สาธุ และนี่คือวิวลานพักด้านบนนะครับ ก็จะเห็นแม่น้ำแควด้วยนะครับ สวยมาก โอเค แต่ฝุ่นเยอะไปหน่อย คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้ ไปต่อ นาข้าวน่าจะสวยใช่ไหมพี่ โห บ้านอย่างนี้อะเนาะ ดีเลยอะบ้านในฝัน
เย็นๆก็ตั้งวง
ใช่ไหม เอาละครับ แล้วภารกิจต่อไปเราก็จะขึ้นไปยอดพระเจดีย์นะครับ เพื่อไปดูวิวมุมสูงอีกทีหนึ่ง โอเค เดินวนขึ้นไปครับ ก็จะมีประมาณ 7 ชั้นนะครับ บนเจดีย์ อันนี้คือชั้นแรกนะครับ แล้วเราก็ขึ้นมาถึงชั้น 4 นะครับ ก็เห็นงานวาดภาพประติมากรรมฝาผนังนะครับ ก็จะเป็นรูปร.1ถึงร.10นะครับ บวกกับประวัติย่อๆนะครับ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ชั้นสุดท้ายวิวสวยมากครับ เห็นพระองค์ใหญ่จากด้านบนนี่คือแบบ สวย และเราก็กลับลงมานั่งพักจิบน้ำกันที่ลานนั่งพักตุ๊กตารูปปั้นนะครับ แล้วก็มาต่อที่วัดบ้านถ้ำนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่ามีพระเจดีย์ที่สวยอยู่ข้างบนนู่นครับ เห็นไหมครับ สีทองๆอยู่บนนู่น เราจะขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะกำลังเดินทางไปขั้นบันไดขั้นแรกกัน ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ด้านหน้าบันไดก็สามารถมากราบไหว้บูชากันได้นะครับ
ลอดถ้ำมังกรด้วย
หอบแดก ตอนนี้เรามาลอดท้องมังกรแล้วนะครับ เพื่อไปต่อสู่หางมังกร มาถึงแล้วครับ จุดพักจุดแรกหางมังกร โอ้ มาไกล อันนี้ก็จะเป็นวิวด้านบนหางมังกรนะครับ ก็สวยไม่เบา โอเค พักเหนื่อยแล้วไปกันต่อดีกว่า เส้นทางนี้อีกยาวไกล และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดถ้ำแล้วนะครับ เป็นโซน 2 จะมีพระอยู่ข้างในนะครับ เราจะเข้าไปกัน
โอ้โห เย็นมาก
สวยงามอลังการมากครับ อากาศก็จะเย็นๆ น่านอนมากเลยครับ แต่เราต้องขึ้นไปต่อนะครับ ก็แวะมาชมความสวยงาม
ใช่ ตรงนี้สวย <laughs> เอาน้ำแดง โห มีคนนอนอยู่บนนี้ด้วยนะเนี่ย
เรามาถึงกันแล้วครับทุกคน เจดีย์สีทองมีนาคปก บนยอดเขา เดินขึ้นมาเกือบ 2,000 ขั้น โอ้ แต่วิวบนนี้สวยมากครับ โอ้โห เห็นแล้วหายเหนื่อย ขอพักหอบแป๊บ ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับ เป็นวิวที่สวยมากข้างบน ชื่นใจมากครับ